เดี๋ยวเราไปเที่ยวเดินต่อครับ ไปเที่ยวชม ตอนนี้ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนั้น แล้วก็จะเข้าไปชม รอยพระพุทธบาทอยู่ ที่วิหาร วิหารอยู่ตรงนั้นฮะ วิหารจตุรมุข ชมรอยพระพุทธบาทกันครับ วันนี้ก็มีแดดน้อย แต่ไม่ถึงกับร้อนมากครับ วัดพระพุทธบาทตากผ้านี้จะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของ